เราสวรรค์นางเอกแล้ว
วันนี้อะมีแต่
เดี๋ยว น้ำหอมเบิร์ดจะขวดลูก
โอ้ยน้ำหอมมันเป็นผมดอก
ยัง
ห้องน้ำดีวันนี้มีห้องอาบน้ำเต็ม
หอม
วันนี้มีแต่คนบอกว่าสวย
ไม่ไหวแล้ว
พอเบิ่งนะเขาเจ้าไปเบิ่งหลานดีกีตาร์
อ่ะเบิ้งรูปมีเหาวะนี่มีเหาวะ
หอมมันหอมมันเป็นผม
เอา
บักขามกับมา
คือ เอา ปาดมะขามโอ้ยเนาะ
มันสิ
สุดยอดเลยเบาแซมนี่
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง
มันเป็นสิทธิ์แหง
หนูรู้แล้วว่าต้องให้อุ๋งอิ๋ง
ดอกเด้อหัวใจของ
พี่น้อง อุ๋งอิ๋งอยากอุ๋งอิ๋งบ่แต่งตัวเป็นนางเอกแล้วเด้พี่น้องอยากได้อัน เขาสองอันอันยองๆอ่ะ
เอาค่ะสิไม่หลายแล้วสิแต่งอยู่อีหลีเด้
นั่น
ยังจ้ะ
เจอ ดำดงเจอแน่ ดำดงเวอร์ชันสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากถึงพี่นุ่นนะคะ
อ่ะ
FC ได้นี่
ฮะ
ไม่ใช่นุ่น
ยิบเราจะแล้ว
พี่นุ่นพี่นุ่นนี่ FC พี่นุ่นนะนี่ไปลง TikTok
ผู้นี้กับ FC ได้ค่ะเนี่ย
อาลาบ่สนใจละ เบิดปีเบิดปี
เหนื่อย เหนื่อยมากเลยวันเนี้ย เหนื่อยเหนื่อย
ทดสอบเอามาพอดีแข่งกรรมการบัดนี้มา ที่ว่าแข่งกรรมการบัดนี้มา ทีมงานเขาออกมาออกมา
เตรียมตัวประชุมค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกเต้า อาจารย์ดนตรีครับมาไหว้พระก่อนครับไหว้พระก่อนเพราะว่ามือมิกมานี่แล้ว เพราะว่าทั้งนา เวทีให้เพิ่นประชุมกัน ท่านั้นเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพี่กุ้งกำลังจะปู
วันนี้เราแบบว่า
ผ้าปูเสื่อ
เอาแมงกะบี้
วันนี้วันพฤหัสนะครับ เรื่องงามย่ำดี
เอามาให้แล้วไง
มื้ออื่น9 โมงเช้า
เอาให้กับพี่แองจี้อ่ะเอามาให้หมดถุงเลย
ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา FC สาวน้อยแพงเฮากำลังใจคนละแชร์ เพลงผลงานของพี่ปันปันนะครับ
พี่แบ่งแบ่งค่ะ
คนเมาก็มีหัวใจ เวอร์ชั่นผู้หญิง นะครับ
อยากจะบอกว่าเก้าอี้หนู นี่
กำลังใจคนละแชร์ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์พร้อมๆกัน9 โมงเช้า
อามาเดียวอามาเดียวทำอะไรเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวเนี่ยก็มาขี่กระหลาแท้
เอ อ คันเขียว อามาเดียวพวกขี่ มุ่งสวน
อยากจับเขาก็มาบอกจับไปสิก็ได้มาตรงซูนตี เจ็บ จับค่อยๆ
เหนื่อย
ค่อยๆจับ
พี่เหนื่อย
นอนไหน
พี่นอนอยู่ในเมือง
ทำไมเหนื่อย
ฮะ
ทำไมเหนื่อย
โอ้ยกระเทยสิมาหอดกับงานไกลซุมือ
ไม่มีงานไม่โดด
ครูไก่อยู่ไหนครูไก่เช็คศิลปินด้วย
ไม่มีงานไม่โดด
อะไรนะ
โดดทุกงาน
เออ
ได้เวลา
4 ชั่วโมงเมื่อเช้านี่
สวดมนต์ไหว้พระ
เจ้าสิหาหม่องนอนเจ้าสิหาหม่องกินข้าวเมื่อเช้ามาสิมานอนแถวงานโทรมา
น้องๆแดนเซอร์คนไหนอยู่ใน บริเวณข้างในออกมาเลยลูก
ห้องละ 700 พะนะ ก็เลยบ่นอนมันแพงโพด
ในเมือง
ถึงเวลาแล้ว
17 โลเด้ในเมืองมันนี่
ใช่ 360
ใช่
อาจารย์นักดนตรีมาโฮมกันอยู่ฟังพี่ครับเพียอยู่ฟังเต้น
save เงิน save หยังเอาอีก
เราประชุม
หลังรถตู้เพีย
นอน3-4 ชั่วโมง
เอ้า
ไม่ไหวแล้วเราปวดอึมากเลย
เพิ่นมากลาเพิ่นเลยหยอกลาอีกครบน่ะ
ได้ครับนั่งเลยครับอาจารย์ครับ
พ่อไปนั่งข้างหน้า
ฮะ
มานันติดอนค่ะ
พี่มอดบุรีได้นี่
ได้มือเดียวได้มือเดียวฟังชัด
เศร้าหอมแม่มาดิ
เอา
เราไปกทมเมื่อกี้ลิน6 โมงเย็น
อันนี้มึงใส่ยังเนี่ย มอดเอาให้น้องบ่นี่คือหยังนี่
พอได้มีเวลา มีแต่นบใส่ไผ่นบใส่มัน
แป๊มแป๊มอะไรนะ
เอาคือท่ามันคือหมู
นบมือใส่หัว
ปอมมาไม่พอ
ป๊อปแป๊มเลยพร ขอยากอยาก
ไม่ได้
ป๊อปแป๊มเลยพร
ผู้หญิง ป๋อมแปมอติพร ป๋อมแปม มีอยู่หมู่หนึงหมู่บอกกันว่า ป๋อมแปม
จ้า
เราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็จะไปมิกเสียงต่อนะครับ
ป๋อมแปมวิไลศิลป์
เดี๋ยวก็ประชุมพูดคุยกันแป๊บหนึ่ง
ง่ายแห้งฮะบ่คือบ่
ไหล
บ่ใส่ได้คุณพ่อมาใส่แล้วบ่
หมายถึงมาลองเพลงไหลลื่น
ไหลไหลไหลไปเลยไหม
ไหลไปเลย
ปล่อยเข้าค่ายแน่นี่
เอามาเอามาเอามากว่าสิโยนขึ้นไปให้มันจักตัวมันหลายตัวแห้งอยู่ข้างหลังมา
เอามา
ตัวแพนมาจากไหนเนี่ย
<laughs>
ตัวแพนมาจากไหนเนี่ย
พี่พ่อเป็นอย่างคือว่าแบบนั้นลูกกับคนละเกตอยู่
เขาดีกว่า
แอดมินอยู่ไหนแอดมิน 6-7 คน
เอามาเอามาเอามา
มารายงานตัวหน่อยดิแอดมินอยู่ไหน
เอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวจะสั่งงาน
ก็หมาครับโพดมันกับบ่ไม่มาจักตัวเอามาเอามาเอามา
6-7 คน
เอามาเอามา
เอามาเหรอ
เอามาแน่จักคำแน่นั่น
เอามา
หมาได้ก็ขืนผุนเอาแต่หมา
เอามาเอามาไม่ใช่เอา
เอามาเอามาเอามา
พี่มาเดี่ยวพอลุมหนูอ่ะ
เอามาเอามาพะนะ
เป็นไงมาเดี่ยวคือเราเมาบอสวงนี่แหละแล้วแก้มแดงซุมือซุมือ
บัดนี้ ตัว ตัวสุดท้ายแห่งตัวใหญ่หมาหมาหมาบักใหญ่
แก้มแดงนึกว่าเป็น
พี่น้องครับขอการกิน
อ่า
ครับสวัสดีครับ
จะกลับด่ากันนะเดี๋ยวพี่แม่ฝ่าย
มาจับดากันเลย
อุ๊ยสวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะลูกมันยังสูเกือบผู้ใดนี่ เกือบลา แน่ เกือบก็ว่าอยู่มันก็หนุ่ม
เป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
ทำไมครับมันเป็นอะไรครับ
เอาออกจากหัวไม่ได้ ดำดงติดหัวเบิดมือมือนี้มาสั่นพี่หมอดิ่งว่า
โอ้ยทำมาก็เป็นบ้าอยู่แล้ว ปวด เราต้องประชุมก่อน
บัดอือก็เปิดแล้วห้องน้ำอยู่ไหนทีเนี้ย
ไม่รู้ มีที่หัวก็โยนทิ้งไปเลย
ขี้แตกใส่ทรง ทรงจักทรงผู้ใด
เอาบอก
มานั่นเหรอบอยใสใจเบิกบาน
แล้วเขารออย่างนี้
รอกรรมการว่ามื้อนี้คันเก็บเบิดบ่ได้ล้านหนึ่ง
นาฬิกาเบิ่ง
แสดงว่าบ่หมอลำบ่มีคุณค่า
นาฬิกาเบิ่ง
เขาบอกให้ไหนนาฬิกาแต่ไม่ได้ซื้อบัตรเขาได้หลายงานเขาหลวง
ผู้ใดประทับคุ้มคำ
คือได้ประทับ
เอาทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมเท่จังเลย
งานวันนี้หินมากวังหินแต่ว่าหินมาก
เขาไม่ให้ลาหอดเอารถเขามาจอดที่ไหน
แม่นก็บอกให้เขามาอีหลี
ข้างในอ่ะมันมีหม่องจอดบักหลาย
กิโลหนึ่งในจากโรงเรียนบางยางแล้ว
แม่น ฉันก็วิ่งมาเลยค่ะเหมือนใกล้มากปกติแล้วฉันเป็นคนไม่เดินเร็วขนาดนี้
นะ ไม่ทว่าเพิ่นแสดงความดีใจเรื่องไหน อ๋อวงของท่านไม่มีเวลาว่าง ปีกายฮอลลีแล้วเพิ่นก็จ้างต่อเนาะ แต่ว่าปีนี้คาดว่าเพิ่นสิจ้างต่อกับบ่มีคิวให้หรอก เพราะว่าเต็มนะครับ ฤดูกาลหน้ามกรากุมภาเราก็เต็มแล้วนะครับ ธันวามกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย
เมษา
เต็ม
น้องเองเมษาแล้วลูก โอ้ยเนาะเปิดเบิ่งแชทกลุ่มกับบ่ได้เด้อสูแม่คุยผู้บ่าวเหรอ คุยกับผู้บ่าวโตไง
ฉะนั้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่เกิดขึ้นมาดิแต่ว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ผู้ใดอยู่สาวน้อยนี่ว้ายเฮ็ดเหรียญบ่ได้เด้อครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เขาเอาจริงนะครับ เขามาตรฐานนะครับไล่ไปตั้งแต่เวที
ไล่ไปตั้งแต่นางเอกเสียงไม่มี
แสงสีเสียง กูเกิด
สาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่ร้องห่วงพี่ที่คูเวตค่ะ
ได้เราต้องรอ สาวน้อยลำเพลินโชว์มาตรฐานนะครับ
ไม่ร้องค่ะเพลงนี้ขออนุญาตค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เพราะว่าเสียงบ่ฮอด ไปเจอกันคิวต่อไป
อ่ะ เตรียมตัวนะครับ